Hi สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Channel Specialz Gz คนชื่อเกมที่ชอบเล่นเกมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Nostale กันอีกเช่นเคยครับผมกับการรีวิว SP3 ของนักเวทหรือ Blue Mage นั่นเองครับผมนี่มาแล้วการ์ดใบที่ 3สำหรับนักเวทนะครับมา เรามาดูรูปลักษณ์กันก่อนครับ เขาจะเป็นคล้ายๆกับเจ้าชายน้ำแข็งดูทรงผมด้วยโคตรหล่อเลยเห็นไหม แหม ถ้าคุมก็มีเกล็ดหิมะใช้น้ำแข็งแน่นอนครับผมมาเรามาดู skill กันดีกว่า skill แรกพื้นฐานของเขาจะเป็น skill ที่มีชื่อว่า Ice Ball นั่นเองครับผม Ice Ball Ice Ball ทำอะไรได้ Ice Ball พลังโจมตี 120 นะครับ พลังโจมตีเวทมนต์120 พลังธาตุน้ำเพิ่ม 250 ครับผม โจมตี 14 ช่อง เหมือน Red Mage ครับ เหมือน Red Mage Red Mage คล้ายๆกันคือ ถ้าอยู่ใกล้ๆ เขาจะยิงเป็นกระจายครับผม ยิงกระจาย นี่เห็นไหมยิงออกเป็น2ก้อนเลย ถ้าอยู่ใกล้ๆกันเนาะ นี่เห็นไหม2ก้อนเลย ถ้าอยู่ใกล้ๆกัน เขาจะเป็น skill หมู่ใกล้ๆครับ skill หมู่ระยะใกล้ๆ รอบๆตัวเห็นไหมพออยู่ไกลหน่อยก็ไม่ได้ พอใกล้ปุ๊บกลายเป็น2ลูกเลยนี่ครับ Ice Ball นั่นเอง skill ต่อไป skill แรก Ice Charge คมน้ำแข็งนั่นเองครับ คมน้ำแข็ง 14 ช่องเหมือนเดิมเป็น skill หมู่เล็กๆ เช่นเดียวกับการตีปกติครับ ไล่ 6 วินาที ใช้ mana 60 พลังโจมตีเวทมนต์ 250 พลังธาตุน้ำ 600 เป็น skill ที่ต้องกดใช้บ่อยๆครับ ผมไว้ที่เลข 2 นะครับ Ice Charge เรามาดูกันยิงปิ้ว ปิ้ว6 วิ 6 วินาทีใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง เป็น skill หมู่เล็กๆปิ้วปิ้ว Ice Charge มาดูอีกครั้งหนึ่งครับ Ice Charge ยิง ปิ้วปิ้วนี่เป็นไงระเบิดด้วย ต่อไปครับเป็น skill ที่มีชื่อว่า Freezing Blast นั่นเอง Freezing Blast ทำอะไรได้ 14 ช่องเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ skill หมู่เล็กๆ 1 ช่อง cooldown 15 วินาทีครับ ใช้ mana 120 นั่นเอง พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 500 พลังธาตุน้ำเพิ่มขึ้น 800 มีสถานะมาแล้วครับ มีโอกาส 40% ที่จะติดสถานะ Shivering Frost Shivering Frost ทำอะไรได้มั่ง Shivering Frost ลด Move Speed 3 เป็น Debuff Level 1 Debuff Level 1 อยู่นาน 7 วินาที Move Speed ลดลง 3 ครับ คือเดินเต่าเลยอะเหมือนน้ำแข็งเกาะที่เท้าตามรูปเลย น้ำแข็งเกาะที่เท้าเดินช้าครับ ถ้าจะเป็นอย่างนี้ อ่ะ เล็งและยิงผมไว้ที่เลข 4 ยิง แฮ่เหมือน Red Mage ที่พ่นไฟ แต่อันนี้เป็นพ่นไอเย็นแทนครับ เป็นพ่นไอเย็นแทน cooldown อยู่ที่ 15 วินาที ติดสถานะ Move Speed ลด 3 ครับผม มาเราดูกันอีกรอบหนึ่งไป แฮ่ถ้าอยู่ใกล้ๆก็เป็น skill หมู่เล็กๆ โอเค ต่อไป skill ที่มีชื่อว่า Ice Lance หอกน้ำแข็ง 14 ช่อง รอบๆตัว 1 ช่องเหมือนเดิม cooldown 25 วิ ใช้ mana 120 พลังโจมตีทั้งหมดเพิ่ม 900 all attack นะ พลังโจมตีธรรมดากับพลังโจมตีเวทมนต์เพิ่มขึ้น 900 ธาตุน้ำเพิ่ม 1,400 โคตรโคตรเยอะ ถ้าเรามี fairy level สูง skill นี้แรงมาก มีโอกาส 80%ที่จะติดสถานะ Weaken Defense Power ครับผม เป็น debuff level 2 อยู่นานครึ่งนาทีหรือ 30 วิ Defense Level Decrease by 2 เท่ากับว่าชุดเกราะคุณจะหาร 2 เอ้ย ไม่ใช่หาร 2 ลดลง 2 ครับ บวก 10 เหลือ 8 บวก 7 เหลือ 5 บวก 5 เหลือ 3 อยู่นาน 30 วินาทีครับ เป็น debuff level 2 ถ้าจะเป็นอย่างนี้ เล็งและยิง ปักมาเป็นแท่งกันเลยทีเดียว ปักมาเป็นแท่งกันเลยทีเดียว 25 วิครับ ติด debuff 30 วิ เท่ากับว่าถ้าติดปุ๊บคุณก็อยู่อย่างเงี้ยตลอด ตึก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 ถ้า 80% ติดนะ ต่อไปครับเป็น skill ที่มีชื่อว่า Ice Chain โซ่แห่งน้ำแข็ง โซ่น้ำแข็ง 6 ช่อง อันนี้จะสั้นขึ้นมาหน่อย Special Area มาแล้วครับคำนี้ skill หมู่ระยะกว้างตรงข้างหน้า Special Area ครับ cooldown 45 วินาที ค่อนข้างนานนะ เกือบนาทีหนึ่งเนี่ย ใช้ mana 320 ครับ พลังโจมตีเวทมนต์เพิ่ม 600 พลังธาตุน้ำเพิ่ม 1,600 โคตรแรงอีกแล้วถ้าเป็นธาตุน้ำ มีโอกาส 70%ที่จะติดสถานะ freeze อย่างที่ผมเคยบอกไปในรีวิวของ Ranger นักธนูในตำนาน ผมจะขึ้นลิงก์ Ranger ไว้ด้านขวาบน ว่า skill เกี่ยวกับ freeze แช่แข็งเนี่ย เป็น skill ที่อยู่นิ่งนานที่สุด เป็น debuff level 1ก็จริงครับ แต่ คุณจะโดนแช่แข็งทำอะไรไม่ได้ ขยับไม่ได้โจมตีไม่ได้ 8 วินาที นานยิ่งกว่าท่าไม้ตายของ Crusader อีก Crusader คือมึนรุนแรง 6 วิ ยืนเฉยๆเลย 6 วินาที แต่ท่านี้คือ 8 วินาทีครับ นานกว่าเดิมอีก 2 วินาที โอ้โห โดนทีก็อ้ายผมไว้ที่ตัวที เดี๋ยวจะใช้ให้ดู 1 2 3นี่ไง เสกแท่งน้ำแข็งขึ้นมาเลย 45 วิ แค่ 8 วินาทีครับ เป็น skill หมู่นะ skill หมู่เส้นตรง เป็น skill หมู่เส้นตรง Ice Chain ครับผม ต่อไปเป็น skill ที่มีชื่อว่า Frozen Shield Skill นี้เป็น skill ทีเด็ดของ Blue Mage เหมือนกันครับ เพราะว่าอาชีพนี้เป็นนักเวทแทบจะตัวเดียวหรือเปล่า อันนี้ผมยังไม่ได้ดู skill ตัวอื่นนะ แต่ตอนนี้เป็น skill ที่ไม่ได้ใช้ mana ลด damage ครับ แต่มันเป็นนักเวทที่เคาน์เตอร์ มันเป็นนักเวทสายเคาน์เตอร์ครับ สายเคาน์เตอร์คืออะไร Frozen Shield จะเหมือนของ Blade ครับ ก็คือถ้าชิงแล้วดูด damage แต่ Frozen Shield จะทำอย่างนี้ ผมจะอธิบายให้ฟัง cooldown 10 วินาทีครับ cooldown นานกว่า Blade อยู่แล้ว ใช้ mana 120 ครับ มีโอกาส 100% ติดสถานะ Frozen Shield Frozen Shield ครับ ระหว่างที่กดใช้ภายในระยะเวลา 3 วิ ถ้าเขามาตีมีโอกาส 50% ที่จะติดสถานะ Slice Freezing ครับผม Slice Freezing ก็คือทำให้ฝั่งตรงข้ามติดสถานะแช่แข็งแทน แต่ไม่ใช่แช่ 8 วินะ เป็นแช่ 4 วิครับผม ระหว่าง 3 วินาทีเนี่ย คุณกดปุ๊บ แล้วมีใครมาตีคุณเนี่ย เขาจะมีโอกาส 50% ที่จะติดสถานะ อันนี้ครับ และเขามาตีโดนเราจะไม่โดน damage เลย ไม่โดน damage เลยครับ 0 ขึ้น 0 เลย ถ้าจะเป็นอย่างนี้ ผมไว้ที่ตัว Q 1 2 3เนี่ย 3 วินาทีเนี่ย คุณตีมาปุ๊บ ไม่โดน damage คุณเป็นอมตะ skill อมตะ เหมือน Blade เหมือน Assassin skill อมตะครับ เนี่ย คุณกดใช้ปุ๊บ แล้วคุณวิ่งหนีก็ได้ แล้วเขาถ้าสมมุติเขามาตีเรา มีโอกาส 50% เขาแข็ง 4 วิ มาดูใหม่ เนี่ย กดใช้ปุ๊บ แล้วคุณวิ่งหนี คุณมีเวลาอีกประมาณ 1-2 วิในการโดน damage เจ๋งไหม แต่ไม่โดน ไม่มีท่า mana ลด เอา mana เป็นลด damage แทนเลือดนะ ไม่มี จะมีท่านี้แทนครับ Frozen Shield เขาเป็น mage สายเคาน์เตอร์ครับ มา เรามาดู skill ต่อไปครับ เป็น skill ที่มีชื่อว่า Glacius นั่นเอง skill Glacius ใช้อยู่กับที่ครับ แต่รอบๆตัว 4 ช่อง เป็น skill หมู่รอบตัวนั่นเอง Cooldown 40 วิครับ ใช้ mana 200 พลังโจมตีระยะพลังโจมตีเวทมนต์เพิ่มขึ้น 500 ธาตุน้ำเพิ่ม 1,000 ครับ มีโอกาส 15% ที่จะติดสถานะ Fear หวาดกลัวนั่นเองครับ เป็น debuff level 1 อยู่นาน 15 วินาทีครับ Moral Stack is decreased by 30 Moral Stack นี่คือ ความแม่นยำในการโจมตี เหมือน buff ของ Warrior ของผมจะขึ้นไว้ด้านขวาบนเช่นกัน ของ Warrior นะ ตรงนี้ครับ ติดสถานะ Fear 15 วินาที อ่ะ ถ้าจะเป็นอย่างนี้ 1 ผมไว้ที่เลข 5 1 2 3นี่ไง เบ่งพลัง เบ่งพลังน้ำแข็ง และให้น้ำแข็งมันผุดออกมาจากพื้นครับ cooldown 40 วินาที ต่อไปเป็น skill buff แล้วครับ Blessing of Water buff แล้ว ใช้ก็อยู่กับที่ครับ รอบๆตัว 3 ช่อง รอบๆตัว 3 ช่อง การไล่ 1.2 วินาที เหมือนไล่ buff ไฟครับ 1.2 วินาทีเหมือนกัน ใช้ mana 300 ครับ ไม่ใช่ ใช้ mana ไม่ใช่ cooldown 5 นาที ใช้ mana 550 ครับผม มีโอกาส 100% ติดสถานะ Water Blessing ครับ พลังธาตุน้ำเพิ่มขึ้น 360 ความต้านทานธาตุน้ำเพิ่มขึ้น 25 เหมือน buff ไฟทุกประการ เปลี่ยนจากแค่ไฟเป็นน้ำแค่นั้นเองครับ อ่ะ อันนี้เราตีปกติก่อน อ่ะ 900 นะ 900 อ่ะ 963 อ่ะ buff ปึ๊บ อ่ะ มาตีเหมือนเดิม นี่ไง 1,400 เลย 1,400 เลย เพิ่ม 500 เฉยๆเลยอ่ะ อยู่ดีๆก็เพิ่ม damage 500 1,400 ไม่มีอะไรมาก เพิ่ม damage ธาตุน้ำและต้านทานธาตุน้ำครับผม นะอยู่ดีๆก็แรงขึ้นแบบเฉยๆเลย จาก 900ตะกี้เนี่ยเป็น 1,400 แล้วเห็นไหม เพิ่มง่ายๆตรงนี้เพิ่มง่ายๆอย่างนี้แหละ โอเคครับ ต่อไปเป็น skill ที่มีชื่อว่า Heaven Hail นั่นเองครับ Heavy Hail การตกของก้อนน้ำแข็งนั่นเองครับผม 14 ช่อง ล็อกตัวไหน รอบๆตัวนั้น 3 ช่องโดน damage ด้วยครับ cooldown 1 นาทีกับ 5 วิ ใช้ mana 360 พลังโจมตีเวทมนต์1,000ครับ พลังธาตุน้ำเพิ่ม 1,200 มีโอกาส 60% ที่จะติดสถานะ Blackout Blackout คือมึน 5 วิครับ Debuff level 1อยู่นาน 5 วินาที โอกาส 60% ติดสถานะ Blackout ครับ อ่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้ อ่ะ เล็ง และยิง ปิ้ว นี่ไงล่ะ เรียกก้อนน้ำแข็งหนามลงมากระแทกใส่ศัตรู แอก โดนก็แอกหมื่น 60% หมื่น 5 วิครับผม อ่ะ ท่าต่อไปเป็นท่าที่มีชื่อว่า Instant Cold นั่นเองครับผม ความเย็นที่สุดยอด 14 ช่องอีกแล้ว รอบๆตัวที่เราเล็ง 3 รอบ 3 ช่อง โดนหมด cooldown 80 วินาทีครับ 1 นาทีกับ 20 วิ cooldown นานๆ ทั้งนั้นเลยช่วงหลังๆ ใช้ mana 380 ครับ พลังโจมตีเวทมนต์เพิ่มขึ้น 500 ครับ ค่าพื้นฐานเนี่ยเบา แต่ทางธาตุเนี่ยแรงมาก ธาตุน้ำเพิ่มขึ้น 2,000 ครับ damage ธาตุน้ำเพิ่มขึ้น 2,000 มีโอกาส 50% ติดสถานะ Freezing Freezing คือทำอะไรได้ เป็น debuff เวทมนต์เลเวล 3 ครับ อยู่นาน 6 วินาที ถ้าติดสถานะนี้แล้ว คุณจะโดน critical ตลอดเวลาครับ always receive critical hit และคุณจะโจมตีคนอื่นเขาไม่ได้ด้วย เออ เอาดิ อ้าว เล็ง เล็งและยิง หมุนตัวแล้วพ่นไอเย็นไหมครับ พ่นไอเย็น พ่นไอเย็นเป็นเส้น เส้นตรงเฉียงเฉียงหน่อยๆรอบๆตัว 3 ช่องโดนหมดครับ ท่านี้โอเคเลยนะ แรงใช้ได้ ต่อไปครับ ท่าต่อไปเป็นท่าที่มีชื่อว่า Blizzard นั่นเองครับ อ้าว ใครเคยดูเอลซ่า Let it go มาแล้วครับ Let it go Let it go มาแล้ว ท่ามาแล้วครับผม 14 ช่อง รอบๆ monster ตัวนั้น 6 ช่องครับ โดนหมด cooldown 3 นาทีครับ ไม่ใช่ 2 นาทีเลยนะ 3 นาทีใช้ mana 400 พลังโจมตีเวทมนต์ 1,400 พลังโจมธาตุน้ำ 2,000 มีโอกาส 80% ที่จะติดสถานะ Daily Blackout คือมึน 6 วินาทีนั่นเองครับผม อ่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้เรามาดูกัน 1 2 3 Let it go Let it go <laughs> เขาจะไล่เรียกพายุน้ำแข็งมาครับ ตรงนั้นตึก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 แล้วโดนเลย 3 นาที cooldown รอไปเลยครับ cooldown รอไปเลย 3 วินาเอ้ย3 นาทีไม่ใช่ 3 วินาที 3 นาทีครับผม อ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวบูเมด การ์ดใบที่ 3 ของ สายนักเวทนั่นเองครับผม การ์ดต่อไปที่ผมจะทำการรีวิว จะเป็นการ์ดที่มีชื่อว่า Dark Gunner นั่นเองครับ เป็นธาตุมืด SP4 ของนักเวทครับผมเป็นธาตุมืดนะ ใครชอบสายทะมึนทะมึนครึมครึมถือปืน กดติดตามไว้นะครับ กดติดตามไว้ ผมจะทำการรีวิวทุกตัวละครในเกม ยกเว้น นะ ยกเว้นการ์ดนักมวยครับ ผมจะไม่ทำการรีวิวนะ เพราะว่า มันไม่ใช่การ์ดหลักที่เราจะเล่นได้ตอนเริ่มเล่นใหม่ ผมจะแค่ รีวิวแค่ตัวละครที่ทุกคน เริ่มเล่น เพราะว่าการ์ดนักมวยน่ะ คุณต้องเล่นตัวใดตัวหนึ่งก่อนให้ถึง 80 คุณจะถึงสร้างการ์ดนักมวยได้ครับ อันนี้ ผมจะทำการรีวิวแค่ตัวละครที่เพื่อนๆ สามารถเป็นได้ และอยากรู้ว่า skill เขาเป็นยังไง มาดูช่องผมได้ ก่อนที่จะตัดสินใจเล่น ตัวละครไหนจะได้ไม่เสียใจภายหลังเนาะแล้วก็ สามารถส่งข้อความหรือ รายละเอียดที่อยากรู้มาทางเพจ Specialz Gz Gamer ได้ หรือ พูดคุยผ่านทางคอมเมนต์ในYouTube ก็ได้ครับผมพิมพ์มาเลย ผมจะกดหัวใจ ถ้าผมกดหัวใจแสดงว่า ผมอ่านข้อความคุณแล้ว ผมจะตอบข้อความคุณทันทีครับผม เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะ แล้วก็ใครอยาก ติดตามว่า เฮ้ย พี่เกมจะลงคลิปตอนไหน ติดตามได้ทางเพจ Specialz Gz Gamer เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ตรงข้างล่าง description นะครับ สำหรับวันนี้ Channel Specialz Gz คนชื่อเกมที่ชอบเล่นเกมกับ บูเมด สุดหล่อ ตัวนี้ ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปจะมาในเร็ววันนี้แน่นอนกับการ์ด Dark Gunner ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับและลาก่อนโชคดี bye bye see you again bye bye.